เขาคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ตามเนาะแต่ต้องเป็นคนที่ยังคุยกันอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาส่องดูใจเขากันนะคะ เป็นความที่เราแบบอยากรู้ค่ะว่าตอนนี้เขารู้สึกและคิดยังไงกับตัวเราเนาะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับใคร ไม่ได้อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง คลิปนี้ยังไม่ใช่ของคุณนะคะ ดูดวงส่วนตัวลิงก์แรกใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะ แบบปกติทั้งโทรทั้งพิมพ์นะคะ ได้คิวภายในวันนี้หรือวันถัดไป ถ้าเป็นแบบด่วนเลยจะได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงทั้งพิมพ์ทั้งโทรนะคะอ่ะความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ปรึกษาเพื่อนเขาอาจจะเอาเรื่องของคุณเนี่ยนะคะ ไปปรึกษาเพื่อนของเขา คุณเองอาจจะมีปัญหาหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ เป็นฟีลแบบเออปรึกษาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนเขาได้รับรู้นะคะ อืม ตัวเขาเนี่ย <coughs> มีความแบบ อืมคิดถึงคิดถึงคุณนะคะ อยากจะแบบ skinship อยากจะใกล้ชิดคุณนะคะ ตัวเขาเนี่ยทำเป็นเฉยๆกับคุณเนาะเขาบอกว่าทำเป็นเมินหึงและดูออกนะคะอืมบางทีเขาอาจจะทำเป็นเหมือนเฉยๆมันเมินใส่คุณอะไรแบบนี้แต่เขาก็ยังแบบหึงยังรักนะยังรักคุณอยู่แล้วเขาบอกว่าหยุดทะเลาะกันนะมาเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกับเขาอยู่ในตอนนี้คือเฮ้ยหยุดทะเลาะกันเถอะ อาจจะเป็นทะเลาะแบบสงครามเงียบก็ได้เหมือนต่างคนต่างนิ่งเงียบอะไรเงี้ยเขาอยากจะบอกว่าเออหยุดทำแบบนั้นเถอะนะจ๊ะ แล้วเขาบอกจะไม่ยอมปล่อยให้คุณอะไปไหนแน่นอนนะคะ